Daihatsu Hijet Cargo รถมือหนึ่งป้ายแดงเป็นตัว Deluxe และเจ้าตัวนี้เป็นตัว Cruise มาดูที่ตัว Cruise นะคะ คันนี้จะเป็นไฟหน้า LED มี fog lamp ไว้ใช้งาน Deluxe จะได้เป็นไฟฮาโลเจนค่ะ เป็นกันชนพลาสติก ส่วนคันนี้จะเป็นไฟเบอร์ คันนี้จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง ส่วนคันนี้จะเป็น manual นะคะ สีดำทั้งคันรถหลังคาบุมาเรียบร้อยแล้ว เขาจะเป็นไฟ LED นะคะ ส่วนเจ้าตัว Deluxe ประตูจะเป็นประตูสไลด์มือนะคะ ภายในก็จะเหมือนกันเลย จะเป็นสีดำนะคะ แต่คันนี้ฝ้าเพดานไม่มีบุมาให้นะ หัวจดท้ายนะคะ ยาว 3,395 มิลลิเมตร ความกว้างของเขานะคะอยู่ที่ 1,475 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนความสูงอยู่ที่ 1,875 มิลลิเมตร ความจุของน้ำมันจุได้ถึง 38 ลิตร เป็นขับหลังนะคะ จอกลางเดี๋ยวเราจะติดเป็นจอ touch screen ให้นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเกียร์ CVT กุญแจ push start ไว้ใช้งานด้วยนะคะ ประตูสไลด์ด้านข้างนะคะ สามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลยค่ะ มีเตือนกันชนด้านหน้าด้วย traction control ก็มีไว้ใช้งานค่ะ แล้วตัวธรรมดานะคะ ของเขาจะเป็นกุญแจแบบเสียบค่ะ traction กันชนก็มีไว้ใช้งานค่ะ แล้วราคาของเจ้า Cruise 759,000 บาท ส่วนตัว Deluxe 659,000 บาท มี warranty ให้ 1 ปีเต็ม หรือว่า 20,000 กิโลสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ